ในเรื่องของ Aladdin เราก็จะเห็นว่าจัสมินเนี่ยค่ะอยู่กับคุณพ่อของเธอนะคะที่เป็นสุลต่านอยู่กันสองพ่อลูกเพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าแล้วแม่ของจัสมินคือไปอยู่ไหนและเรื่องราวแม่ของจัสมินเป็นยังไงทำไมดิสนีย์ไม่พูดถึงเลยค่ะแม่ของจัสมินนั้นนะคะเหมือนเป็นตัวละครลับเลยค่ะที่ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยแล้ววันนี้นะคะเนยเอาข้อมูลเด็ดๆมาฝากทุกคนกันถ้าอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ และจากที่เนยทำการศึกษามานะคะต้องบอกว่าในเรื่องของจัสมินนะคะแม่ของเขาเนี่ยอยู่ในเรื่องที่ชื่อว่า Disney Princess Enchanted Tale ชื่อว่า Follow Your Dream นั่นเองค่ะเป็นวิดีโอนะคะเท่านั้นเลยก็เลยทำให้เออหลายคนอาจจะแบบไม่เคยเห็นนะคะและแม่ของจัสมินหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนจริง สวยมากเลยคือหน้าเหมือนจัสมินถอดแบบจัสมินออกมาเป๊ะๆเลยนะคะและต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสุลต่านนะคะที่เป็น สามีเนาะเป็นแฟนของคุณแม่จัสมินนะคะเขาก็คือรักมากๆเลยนะคะรักคุณแม่จัสมินมากๆค่ะเพราะว่าเรื่องเล่าเป็นอย่างนี้ค่ะคือแม่ของจัสมินเนี่ยนะคะเขาเนี่ยไม่ชอบดอกไม้คือแบบอารมณ์แบบฉันแพ้ดอกไม้มากๆนะคะสุลต่านก็เลยสั่งเลยค่ะว่าให้ยกดอกไม้ออกทั้งสวนนะคะในวังก็คือไม่มีดอกไม้เลยนะคะเพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยไม่ชอบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะราชินีหรือแม่ของจัสมินเนี่ยเขาก็ชอบเล่าเรื่องดาวนะคะให้กับจัสมินฟังตอนที่จัสมินยังเด็กๆค่ะและมีเรื่องหนึ่งนะคะที่จัสมินก็คือชอบมากๆชื่อว่า Tiger Star ค่ะแล้วตอนหลังเนี่ยจัสมินก็เลย ตั้งชื่อนะคะเป็นชื่อราชานะคะก็คือเหมือนเป็นเสือนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องราวนะคะที่จัสมินเนี่ยชอบนิทานนะคะที่แม่ของเขาเล่าไว้ตอนเด็กๆนั่นเองค่ะคำถามก็คือแล้วแม่ของจัสมินไปไหนใช่ไหมคะข่าวร้ายค่ะทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเพราะว่าแม่ของจัสมินถูกลอบทำร้ายนะคะทำให้เราไม่เห็นเขานะคะในการ์ตูนดิสนีย์นะคะและใครนะคะที่เป็นทีมจัสมินบ้างเหมือนเนยบ้างนะคะลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เลยนะคะวันนี้เนยไปแล้วนะคะบ๊ายบาย